ให้สว่างแรงใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมนะโอ้แฟนจ้าอย่าลืมไม่มั่งกันเป็นหมอลำใด หลังในว่าผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตามนักเรียนผู้เขียนก็ลำสิ่งทั้งสอนห้องดอกใส่แขนต้องมาอาจแม่นเรียนโอ้ดอกทักษิณจังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ สิทธิ์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงสิทธิ์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้ต้นเหนือใต้ให้ซอยแยงเพื่อเห็นแจ้งเปิดทางคนที่ว่ามองให้ผมทราบดังทองพอประคองครอบครัวได้ จะอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนทั้งคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยมา เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนเป็นหลักขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองลองหวังยังมีมาถึงถึงทางหวยรวยเบอร์เด้อแฟนยังมีมอนให้มาป้อนให้เงินทองดอกมาอัง ให้มาป้อนให้เงินทองดอกมาอังผู้พนักงานให้ได้เงินละใส่ดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสำบายล้นให้คนนับหน้าถือตายจะภาพสถานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชค ให้หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอเค รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความหาเด้อลุงป้าจะภาพใจอย่าลืมหลอกขอให้หนูยังคง ต้องใจแฟนว่ามีสิน เฮ้ ยาวป่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอา จ้าเอียงดอกแต่ละมือแต่ละเวน เสียงปรบมือให้อุ๋งอิ๋งดังนะคะ อาโถ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะว่ามือนี้ขอบคุณค่ะว่าขอบคุณแล้วใช่ไหมเอามาให้เพื่อนเบิ้งเนี่ยไป <laughs> เห็นให้เพื่อนเบิ้งเนี่ยมาหอดสุรินทร์ละก็ได้
เออแมน
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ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 โอ้
มันนี่เอา
อีหยังอ่ะ
อุปา
ไม่หยังอีก
คอนเซปต์ คอนเซปต์คอนเซปต์
อ๋อ
อุปา
โอ้ยจักอีหยังดอกขอบคุณค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้ออีหลาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้าสุดยอดอีดีแม่ป้าดที่โทสะออนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีเด้อเนาะจ้ามวนบ่จ้ามวนบ่จ้าเป็นตาจ้างอีกบ่แม่เอาคือเสียงเบาแท้เป็นตาจ้างอีกบ่จ้าปีหน้าไปตั้งให้สาวให้สาวหน่อยมาเล่นอีกบ่เอาเสียงคือเบาแท้
จังหวะ
<laughs> มาคือเก่าล่ะค่ะคันจ้างอีหลาก็มาคือเก่าเด้อจ้าจ้างไว้หลายๆปีจ้าตอนนี้ยังเด็กหน่อยอยู่จ้างอีก สามสี่ ปีเป็นผู้สาวแล้วภาษีว่างานเด้บาดนี้
เออ
เออ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้อยู่น้ำกันจะสอดแจ้งเด้อจ้าเด้อจ้าแม่เดี๋ยวย่างไปหาเด้อจ้าเด้อไปกันต่อกันแล้วกันค่ะพิเศษสาวโสดด้านหน้าเวทีด้วยก็แล้วกันนะคะขอเสียงทีมงานที่มากับหมู่ไม่ได้มากับแฟนเลยวันนี้ขอโสดหนึ่งวันนะจ๊ะใช่ไหมจ๊ะโสดมือหนึ่งก็ให้มวนเด้อแม่เด้อมีเอวใส่เอวไปพร้อมกันนะคะที่รักจ๋าเอ๊ะเอ๊ะเออป้าจิโดโซเซนานะเอาบ่จ้าลองได้ซอยกันลองท่อนสุดท้ายเด้อมีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณค่ะส่งข่าวเช้าต่อไปกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวพบกันเวลาในช่วงลำเรื่องเก่าก่อนนะคะเด้ออยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อแม่เด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำเสนอนางเอกสาวจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายนิลุบล
ละสอง มือนบ วันทานอม ยังกะมอมนจงควัน เบาเสียงมารำพัน กลมประสานแฟนๆไว้ ฝากน้ำไปให้หัวแจ้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดีน้ำกระเดือง พอสงการน้ำวงสา ผู้นำพา แต่ต้นเรื่อง ไว้น้ำเตือง ว่าซอยสู้ ละทุกทินไทยได้ฮับผู้ ส่องเสียงซา ว่าลำเพลิน หมู่แฟนฟังโนสันเสริญ ให้หุ่งเฮืองเจริญ บานเป็นตำนาน อีสาน เด้อ
ฝาก